สวัสดีครับนี่คือตอนเรามาทำบุญนะฮะเราก็ต้องฝาบุญพามาดูว่า อ่าเราจะทำ ครั้งนั้นที่เรามาทำนะฮะนี่ฮะ ทำบุญนี่ครับคุณนนทรนันพิพัฒน์สิทธีนะครับในชื่อตรงนั้นเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ดังใหญ่เลยนะครับ นะครับ นี่คือทำบุญครั้งก่อนที่เรามานะฮะ
นี่ไงป๋า
เนี่ยครับ เนี่ยฮะ ลมเย็นนะฮะนี่ป๋าทำป๋าบูญนะฮะ
นี่ไง แสดงมาวัดนี้ได้
นี่นี่ครับ
เนี่ยพี่ เมื่อก่อนผมมาสร้างกุฏิเอาไว้
เนี่ยป๋าบูญมาทำไว้นะฮะ ชื่อนะฮะชื่อป๋าบูญโล่เลยฮะ นะฮะ ร่มเย็นดี
ร่มเย็นครับร่มเย็น
ร่มเย็นร่มเย็นอากาศดีพอดี
นี่